พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนางนราพรจันทร์โอชาภริยาเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลโดยมีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธี โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีและผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วนายกรัฐมนตรีวางพานพุ่มทองพานพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้หน้าพระฉายาลักษณ์จากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลความตอนหนึ่งว่า ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมาโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสร้างความผาสุกร่มเย็นแก่ปวงประสบนิกรจวบจนปัจจุบันครอบคลุมทั้งด้านการสังคมสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ตลอดจนการส่งเสริมศิลปาชีพในงานหัตถศิลป์หลากหลายแขนงก่อให้เกิดการทำนุบำรุงสืบทอดงานศิลปะอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องจนศิลปะไทยเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของไทยสร้างชื่อเสียงเลื่องลือไกลไปยังนานาประเทศทั่วโลก พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และนามพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงประชาดุจดังแม่ของแผ่นดินซึ่งจักจารึกแนบแน่นอยู่ในใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าประสบนิกรสืบไป จากนั้นนายกรัฐมนตรีและผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนายกรัฐมนตรีนำร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยสองจบเป็นอันเสร็จพิธีศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน